เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปล้วงลึกล้วงลับอาชีพที่สร้างเงินแสนนะครับ
ผม
วันละพันก้อนก็เท่าไหร่นะ
เปลี่ยนบริษัทสดจากสวนเป็นอันนี้แล้วครับ ตรงตรงออฟ
<laughs>
Occupation, occupation. Occupation, occupation.
สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็กกับตั้มนะครับและนี่คือรายการ Occupation เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปล้วงลึกล้วงลับอาชีพที่คิดว่าสามารถทำได้ทำง่ายและเกิดประโยชน์กับทุกคนโดยเราจะสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเข้าไปในนั้นด้วยนะครับเป็นคำศัพท์ที่ง่ายๆตัวผมเองก็ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษนะแต่ให้ทุกคนได้แบบว่าเรียนรู้ทั้งอาชีพและภาษาอังกฤษไปด้วยกัน inspiration นี่มาจากครูมัตซีเลยนะครับเราได้ทำการโทรไปขอครูมัตซีแล้วเรียบร้อยนะครับขอขอบคุณคุณครูมัตซีด้วยนะครับลืมแนะนำตัวเลยนะครับผมน้องแม็กซ์สดจากสวนเองนะครับและนี่คืออะไรเอ่ยคืออะไรปังปังค่ะปังปังจะเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินรายการกับเราในวันนี้ด้วยนะครับและวันนี้เรามาล้วงลึกอาชีพแรกครับอาชีพที่หลายๆคนคาดไม่ถึงว่าจะสามารถสร้างเงินแสนให้กับเขาหรือคนในชุมชนได้นะครับเป็นอาชีพอะไรไปดูกันเลยครับฟาร์มเห็ดโตโน่ครับที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับจากอดีตหนุ่มตกงานตกงานอยู่สองปีมาลองผิดลองถูกอยู่ที่บ้านโดยใช้วัสดุที่ไม่ใช้แล้วเพราะเห็ดจนเกิดรายได้หลักแสนต่อเดือนเขาทำยังไงจนมีรายได้หลักแสนนะครับไปดูกันเลยครับ
Occupation, occupation.
ปังปังไหนนี่ใช่ไหมหลังนี้หรือเปล่าเอ่ยปังปังใช่ไหมโอเคเจอแล้วครับทุกคนครับนี่เลยพี่โตโน่สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของฟาร์มเห็ดโตโน่อ่ะพี่โตโน่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามาลองสอบถามพี่เขาก่อนว่าอ่าปัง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 อยากออกกล้องว่าพี่ทำไมถึงมาเริ่มเพาะฟาร์มเห็ดเกิดจากอะไร
ประเด็นก็คือว่าเราใช้วัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นแบบฟางข้าวที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเศษฟางข้าวก็ไม่ได้ใช้อะไร
อืม ครับ
เราก็เอามาประยุกต์ใช้ในการเพาะเห็ด
คือมันเป็นสิ่งที่เหลือใช้จากทางการเกษตรก็เลยเอามาเพาะเห็ดแทน
ใช่ ใช่ครับ
ครับแล้วจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็งานบริษัทผลิตรถการเกษตรนะครับ
อ๋อรถรถเกี่ยวที่ใช้ในการเกษตรอยู่อยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ อยู่ที่พระนคร
นวนครครับโอเคแล้วทำไมถึงพลิกผันมาทำอาชีพเพาะเห็ดครับ
ก็ ก็เจอวิกฤตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจอวิกฤตน้ำท่วมใหญ่นะ ก็มีการจ้างออก ก็มาอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไม่มีงานทำ ก็เลยไปศึกษา เขาก็ลองผิดลองถูก
ใช้เวลานานไหมครับจากที่กลับมาอยู่ที่บ้าน
ใช้เวลาตั้งแต่ผมเริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับจนถึงปัจจุบันก็ใช้เวลาประมาณเกือบปีได้ครับกว่าจะประสบความสำเร็จ
ครับ เอาอย่างนี้สองปีที่เริ่มลงมือทำมีขาดทุนมีเจ๊งบ้างไหม
ก็แรกๆก็ขาดทุนเนาะ
ครับ
ขาดทุนคือกำไรขาดทุนคือกำไรคือได้ความรู้ได้ประสบการณ์นะครับแล้วก็บางทีเราก็แลกเปลี่ยนแบบเอาเห็ดให้แล้วก็คุณมาทำงานให้เรายิ่งให้ไปยิ่งได้กลับมาเออเราแบ่งปันด้วยอะไรเงี้ยครับก็สอนวิชาด้วยอย่างเงี้ยครับ
โห อืม หลังจากเริ่มมีรายได้รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ต่อเดือนหลักแสนขึ้นครับ
หลักแสนขึ้นจากเมื่อก่อนเงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนประมาณ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าเอ้าถือว่าเยอะนะพี่นะ
รวม รวมโอทีด้วยเนาะ
แต่พอมาทำอยู่ที่บ้านตัวเองมันมีความรู้สึกไงพี่
เหมือนกับว่ากลับมาอยู่กับครอบครัวกลับมาภูมิลำเนาสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็ทำให้ชุมชนยั่งยืนเข้มแข็งแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้อันนี้คือความสุขของผม
ครับ โอ้โหหลายคน
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับโอเคครับนี่คือจุดแรกนะครับที่พี่โตโน่เขาจะพามาแนะนำดูนะครับอันนี้คืออะไรครับพี่โตโน่ครับ
อันนี้คือขี้เลื่อยไม้ยางพารานะครับที่เราสั่งมาจากภาคใต้นะครับที่เหลือจากการเลื่อยไม้แล้วก็อันนี้คือเป็นขี้เลื่อยที่สดสดที่ผ่านเขาเลื่อยไม้เนาะเศษเศษเราก็จะมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ
อ๋อ ครับ
เอามาก้อนเห็ดนางฟ้าก็ก็จะมีพวกเห็ดนางฟ้าเห็ดลมเห็ดขอนเห็ดหูหนู ตระกูลเห็ดเศรษฐกิจทั้งหมดนะครับเห็ดก้อน
อืมโอ้พี่โตโน่ไม่ได้เพาะแค่เห็ดโคน
ไม่ได้เพาะเห็ดโคนมี
ทุกเห็ดเลย
ทุกเห็ดเลยเห็ดยาละเห็ดลมเห็ดครบวงจรครับใช่
โอ้ นี่ขนมากันยังไงครับเนี่ย
ก็ใช้รถสิบล้อบรรทุก
โอ
มาเป็นเทรลเลอร์เลย
้โอ้สุดยอดมากพี่แล้วมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับตรงนี้
ครับผม ก็อาจจะใช้ขี้เลื่อยไม้ไม้ยางพาราผสมกับพวกลำละเอียดยิปซัมดีเกลือบูไม้อันนี้คือจะเป็นพวกอาหารเสริม
ครับ
เราจะใส่ครบตัวนะครับเพื่อให้ดอกเห็ดสมบูรณ์แล้วก็รสชาติแล้วก็คุณภาพ
อืม
ตามที่ที่มาตรฐานของ จี เอ พี นะครับ
นี่เห็ดยังต้องมีรสชาติและมีมาตรฐานเลยเหรอครับ
ใช่เพราะว่าเราผลิตด้วยมาตรฐานมาตรฐานด้วย จี เอ พี แล้วก็มี
โอ้โห
รองรับจากกระทรวงครับเกษตรด้วยแล้วก็
คุณผู้ชมผมเพิ่งรู้ครั้งแรกนะ
อย. ใช่ครับ
เห็ดมีรสชาติแล้วก็มีมาตรฐานของเขาด้วยโอ้โหเอางี้งั้นผมถามนิดนึงเห็ดที่ขึ้นตามธรรมชาติกับเห็ดที่
เหมือนว่าพืชผักต้องมีอาหารห้าหมู่ต้องครบ
มันมันเริ่มไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะการเพาะเห็ด
ตัวนี้ก็ก็สามารถใช้เสร็จแล้วคือจะเป็น zero waste ก็คือไม่มีทิ้งเลยสุดท้ายก็เป็นปุ๋ยคืนสู่ธรรมชาติไป
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าครับพี่โตโน่ครับ
ครับผมครับ อ่าตัวนี้มันจะบรรจุได้สองร้อยกิโลนะครับแต่เราผสมที่ละหนึ่งร้อยกิโลอัตราส่วนมันจะโอเคกว่า
อืม แล้วผสมออกมาแล้วเราจะได้จำนวนกี่ก้อนครับ
อ่าคือหนึ่งร้อยกิโลจะได้อยู่ประมาณสองร้อยก้อนนิดๆ
หลังจากผสมเสร็จออกมาแล้วตัวนี้มีส่วนผสมก็คือจากตัวนู้นเลยใช่ไหมพี่หรือว่ายังไง
เอาขี้เลื่อยมาแล้วก็ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะครับเป็นพวกกากน้ำตาล
ครับ
น้ำละเอียดใส่ในคลุกเคล้าในตรงนี้แล้วก็เทลงมาแล้วก็ต่อไปก็จะไปอัดก้อนนะครับ
อ๋อนี่มีเครื่องอัดก้อนอีกต่างหาก
ใช่ครับนี่เป็นเครื่องอัดก้อนแปดหัวครับ
อันนี้หลังจากเราหยอดเชื้อแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะได้ต่อก้อนนี้เราขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต่อก้อนหนึ่งทำหนึ่งพันกว่าก้อนมันจะขายได้หมื่น
โอ้โหหมื่นกว่าบาทอันนี้ทำทุกวันไหมพี่
ทุกวัน
โอ้โหลองคำนวณตัวเลขครับทุกคนครับ เมื่อพันกว่าก้อนก้อนละประมาณสิบบาทนะครับขายได้วันละเป็นหมื่นโอ้โหเป็นอาชีพที่น่าลงทุนนะยังไม่รวมถึงการเก็บเกี่ยวนี่แค่ทำนะครับทำหัวเชื้อขึ้นมาก้อนแล้วจำหน่ายจำหน่ายเป็นก้อนหัวเชื้อแบบนี้แล้วถ้าคนที่ซื้อไปแล้วอะครับตัวตัวก้อนเชื้อนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานไหมครับ
ครับ ได้สี่ถึงหกเดือนครับ
สี่ถึงหกเดือน
ครึ่งปี
โอ้โหก้อนละสิบบาทเก็บเกี่ยวได้สี่เดือนอ่ะศัพท์แรกครับวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือเห็ดเห็ดภาษาอังกฤษคืออะไรเห็ดภาษาอังกฤษคืออะไรครับเดี๋ยวเรามา
แล้วก็
search Google มาพร้อมกันครับอ่าใช่ครับพี่โตโน่เห็ดภาษาอังกฤษอะไรนะครับ
มัชรูม
mushroom โอ้สำเนียงเป๊ะมากนะครับเราจะมีตัวช่วยครับนั่นก็คือแอป Google แปลภาษานะครับเราจะมาพิมพ์ไปพร้อมๆกันเลยทุกคนนะเอาแบบความรู้ใหม่ๆเลยนะครับดูวิธีการออกเสียงครับมาดูครับนี่ทุกคนครับเห็ดนะครับในภาษาอังกฤษคือ mushroom นะครับ M U S H R O O M นะครับนะครับมาดู mushroom โอเคศัพท์แรกนะครับเรียนรู้กันไปแล้ว mushroom หรือว่าเห็ดนั่นเองนะครับต่อครับตัวนี้พี่ใช้เวลาเรียนรู้สองปีเลยเต็มๆทั้งนึ่งทั้งอะไรนี้อันนี้ต้องไปเรียนเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ต้องใช้ประสบการณ์ก็ความชำนาญ
โอเคครับ หลังจากอัดเสร็จแล้วเอามานึ่งต่อนะครับนึ่งต่อโอเคครับอ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการอัดครับ
ครับ เดี๋ยวจะไปดู อันนี้จะเป็นเครื่องอัดแปดกระบอกนะครับก็เรียกแปดหัวนั่นเองครับก็ใช้มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับการขับเคลื่อนทั้งหมดก็จะเป็นระบบกงจักรไทยประดิษฐ์นะครับ เอาเลยครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับ
เริ่มได้
ตัวนี้คือเม็ดข้าวฟ่างที่เราต่อ พี วี ลงไป นะครับ ต่อเชื้อลงไปคือเอาวุ้นอาหารมาแตะข้างในตรงเม็ดข้าวฟ่างที่เรานึ่งแล้ว
ครับ
เพราะเชื้อรามันจะกินลงไปเรื่อยๆใช่ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนมาดูดูดูครับ
แล้วก็มันจะเป็นดอกครับ
อ๋อนี่คือต้นกำเนิดของดอกเห็ด
ใช่ครับ อันนี้คือนางฟ้านางรมดำ
เห็ดนางฟ้านางรมดำผมในผมยังไม่เคยเห็นหน้าตามันเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับอ่า
ครับ ครับผมก็จะหยอดเชื้อลงในก้อนนี้นะครับ
ครับ
ก้อนเห็ดที่เราผลิตเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาไปนึ่ง
ครับ
นึ่งเสร็จแล้วเราก็มาหยอดเชื้อขาวนะครับ
นี่มันจะเริ่มมันจะเริ่มมีเชื้อราแบบนี้
ใช่ เชื้อราก็จะกินมาเต็มนะครับ เก็บก้อนเสร็จแล้วครบ สามสิบ วันแล้วก็เอาไปเปิดดอกครับได้เลย
นะครับ พี่โตโน่แป๊บหนึ่งตอนนี้ผมมีเรื่องสงสัยเชื้อราในภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะครับเดี๋ยวทุกคนมาดูกันเลยครับเข้าเข้า Google เลยนะเชื้อรานะครับพี่โตโน่ทราบไหมเชื้อราอ่าดูนะครับ
Fungi.
Fungi นะครับ F U N G I นะครับเชื้อรา
Fungi.
อ่าครับต่อเลยครับพี่
ครับ แล้วก็เราจะเอามาหยอดเชื้อแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันนะครับที่ดอกจะโผล่ออกมาด้านด้านบนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเก็บเกี่ยวได้ถึง สี่ถึงหก เดือนนะครับ หรือ สี่ สี่ห้า วันนะครับ แล้วแต่ชนิดของเห็ดนะครับ
ครับ
แล้วก็ความชื้นอากาศ มีส่วนทั้งหมดนะครับ การให้น้ำ
อืม
อ่ารวมถึงการสร้างโรงเรือน
โรงเรือน
ถูกต้องครับผมนี่เป็นโรงเรือนที่เราพักก้อนนะครับ
ครับ ผักก้อน
ส่วนที่เราเปิดดอกจริงๆจะอยู่อีกตรงสี่ไร่นู้น
อ๋อนี่ยังไม่ใช่เปิดดอก
ใช่ครับยัง
เป็นสำหรับพักก้อน
พักก้อนหยอดเชื้อพักก้อนแล้วก็เวลาเชื้อเดินเต็มปุ๊บเราก็จะนำไป ไว้อีกที่หนึ่ง
ถ้าเป็นก้อนที่เป็นเชื้อราแบบนี้เราเราขายราคาแตกต่างกับแบบนั้นไหมครับอืมแบบนี้
ก้อนละสิบสองถึงสิบห้าบาท
เอาเพิ่มมา สิบสองถึงสิบห้าบาท
ก็แล้วแต่ชนิดของเห็ดตัวว่าเห็ดขอนเห็ดลมนี่ก็จะจะขายในราคาสิบห้าบาท
อ๋อ ครับ โอเคครับนี่ก็เพิ่มมูลค่าจากเมื่อสักครู่นะเมื่อสักครู่นี้แค่ขี้เลื่อยสิบบาทพอมาใส่เชื้อรานะครับสามารถเพิ่มมูลค่าสูงสุดได้สิบห้าบาทนะครับ
ไปเลยนะครับ ผม
วันละพันก้อนก็เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าโอ้ทำอะไรเนี่ยเมื่อก่อนผมเงินเดือนหมื่นห้านะ ทำงานทั้งเดือนได้หมื่นห้านี่วันละหมื่นห้าคุณผู้ชม
ครับ
สุดยอดมากครับพี่เดี๋ยวไปต่อกันที่โรงเปิดดอกโอเคครับ
สี่ไร่นะครับผม
เชิญครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงเรือนโรงเปิดดอกโรงที่หนึ่งเป็นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตของพี่โตโน่นะครับต่อวันหนึ่งเนี่ยพี่เก็บเกี่ยวได้วันละเท่าไหร่ครับ
ส่วนมากก็จะได้เยอะถึงร้อยโลสองร้อยโลนะครับ
วันหนึ่งประมาณกี่บาทได้ไหมพี่บอกตัวเลขได้ไหม
ก็หมื่น
โอ้โหนี่ขายก้อนเชื้อไม่พอขายเห็ด
ขายดอก
วันละเป็นหมื่น
ก็ไม่ใช่ดอกเห็ดอย่างเดียวก็ก็จะมีพวกหูหนูเห็ดเห็ดนางฟ้าเห็ดลมเห็ดขอนด้วย
เดี๋ยวเชิญพี่โตโน่ด้านในเลยครับเราไปดูหน่อยคุณผู้ชมวันละหมื่น
ก็ ฝั่งโซนนี้นะครับหนึ่งโรงเรือนนี้จะบรรจุได้ประมาณ หกพัน ก้อนนะครับ ถ้าเราใส่ทั้งหมดนะครับแถวหนึ่งก็ได้
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนนะครับ คือสี่แถวเนาะก็จะได้ หกพัน
โอ้โหนี่เห็ดอะไรครับเนี่ย
ส่วนอันนี้เห็ดนางฟ้านางรมเทานะครับ
อืมหลังจากที่เราเอ่อเชื้อกระจายเต็มทางก้อนเราเอาจะเอามาวางไว้ในนี้
ใช่ถ้าเชื้อที่เราเห็นครู่นะครับที่เชื้อราเดินเต็มก้อนเสร็จแล้วเราก็จะนำก้อนมาวางแล้วก็ให้น้ำโดยใช้ระบบหัวหมอกหัวพ่นหมอกครับ
นะครับ ครับ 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 อ๋อมันจะเหมือนเป็นไอน้ำออกมา
ใช่จะเป็นละอองฟู่ออกมาครับผม
แล้วระยะเวลานานไหมครับกว่าหลังจากจากที่นู่นมาแล้วมานี่แล้วเก็บดอกดอก
ก็ถ้าพร้อมเอามาวางประมาณหนึ่งอาทิตย์เก็บเลยประมาณห้าวัน
ครับอืม ครับห้าวันแล้วเก็บได้ทุกวันเลยไหมพี่
ก็เมื่อก้อนนี้ออกวันนี้เดี๋ยวอีก
ครับ
สามสี่ วันก็จะออกทีหนึ่งก็จะสลับกัน จะไม่เห็นก้อนเลยคลึบขาวทั้งหมด
อ๋อ ผมรู้แล้วคือพี่ก็จะค่อยๆทยอยวางวันนี้กองหนึ่งวันนี้กองหนึ่งเพื่อเก็บเกี่ยวได้ทุกวัน
อ่า ตรงนั้นอยู่ที่เราหยอดเชื้อ ถ้าเชื้อวันไหนมันก็จะออกพร้อมกันวันนั้น
อืม อ๋อผม
เรากำหนดได้ครับผมกำหนดให้ออกวันไหนได้หมดครับผม
เข้าใจละ นี่มันไม่ใช่กองเชื้อราแล้วนะคุณผู้ชมนี่คือกองเงินกองทอง
ใช่ครับ
กองเงินกองทองครับคุณผู้ชม
แล้วก็ ก้อนเห็ดพวกนี้ก็เป็น zero waste ทั้งหมดท้ายก็เป็นปุ๋ยคืนสู่ดิน คืนสู่ต้นไม้นะครับผม
โอ้โห ผมชอบความคิดพี่มากสุดยอดมากครับการทำธุรกิจให้ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่ก็คือหนึ่งใจความสำคัญในการทำธุรกิจของผมเองเหมือนกันผมเองก็ทำธุรกิจด้วยการยึดถือความเป็น zero waste เหมือนที่นี่เลยต้องดีต่อชุมชนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสุดยอดสุดยอดครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นเห็ดหูหนูครับ
ครับ อ๋อไปดูเห็ดหูหนูกันดีกว่าครับ
อ่าหูหนูเราจะใช้แบบเชือกแขวนนะครับ
ทำไมอะพี่
อันนี้เพราะว่าหูหนูเราต้องกรีดด้านข้าง มันจะออกมานะครับ
ก็เหมือนเหมือนหูหนูจริงๆนะทุกคน
ใช่เพราะว่าอันนี้ก้อนเกือบหกเดือนแล้วครับ ยังออก เพราะเราใส่อาหารเสริมครบทุกตัว
โอ้ตัว
ขนาดดำขนาดนี้ยังออกอยู่เลย อ่าที่ดู
ตัวก้อนนี่มันก็จะค่อยๆแฟบลงไปเรื่อยๆเพราะว่าเห็ด
ถูกต้องเพราะเป็นกิเลยไม่ยางพารา เพราะว่าเห็ดดูดกินอาหารข้างใน
อืม อืมใครอยากทำหรืออยากปรึกษานะครับ
ครับ มาศึกษาดูได้
มาศึกเอามาศึกษาที่พี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ เพราะว่าของเรานี่เป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นประธาน
โอ้โห
Young Smart Farmer ของน่านด้วยครับ
โอ้โหยอดครับ
เอาจริงๆนี่แถวหนึ่งก็ลงทุนแค่ประมาณถ้าเทียบดูสิบก้อนก็ร้อยห้าสิบบาทแต่เก็บผลผลิตได้หกเดือนเลยใช่ไหมพี่
หกเดือนครับผมก็จะเก็บเรื่อยๆครับ
โอ้ แถวหนึ่งประมาณสิบสองก้อนก้อนละสิบห้าบาท
สองถึงสิบห้าขายส่งสิบสองบาทครับผม
อ่ะ ผมตีสูงสุดสิบห้าบาทเลยแล้วกันสิบห้าคูณสิบสองเท่าไหร่คุณผู้ชมแถวหนึ่งไม่ถึงสองร้อยแต่ให้ผลผลิตได้แบบเก็บได้เรื่อยๆหกเดือนลองคำนวณเงินเล่นๆเนี่ยโอ้โหแค่ลงเรือนแค่นี้ได้วันละหมื่นสุดยอด
ใช่ ครับผม
เปลี่ยนบริษัทสดจากสวนเป็นอันนี้ได้ละ
มากนะ
ตรงตรง
<laughs> เดี๋ยวเราจะต้องมาเป็นลูกเขาเรียกอะไรลูก
ลูกสวน
ลูกสวนพี่เขาดีกว่าเออนะครับมันสามารถทำเป็นอาชีพเสริมให้คนที่ทำงานอยู่แล้วได้
ครับ ยินดี ใช่ประจำหรือว่าอะไรหลังเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เวลามากมายแค่เปิดน้ำก็เก็บดอก ก็สามารถใช้ timer แล้วก็ใช้พวกเปิดด้วยโทรศัพท์นะครับ
อ๋อ
อืม
สั่งการด้วยโทรศัพท์ได้เลย
ได้เลย
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องผลิตหัวเชื้อเองมารับที่พี่เข้าไปเลยแล้วก็สร้างโรงเรือนรอเก็บเงินทุกเช้าโอ้ยฟินมีความสุขมากครับนี่ไม่ต้องเอาเงินฝากธนาคารนะมาเก็บดอกเห็ดกันดีกว่า
ถูกต้อง นี่ก็ ใช้เวลาแป๊บ
<laughs> เก็บดอกรายได้จากเห็ด
ออกดอกไว้ยิ่งกว่าธนาคารอีกนะ
ธนาคารออกดอกเป็นปีเห็ดออกดอกทุกวัน
ใช่ เป็นดอกทุกวันครับ อันนี้คือขนาดก้อนเก่าที่ที่ที่จะหมดเราจะทิ้งแล้วนะ แต่เราลองกระตุ้นดูว่ากลีบหน้าเสร็จแล้ว ลองใช้น้ำก็ยังออกมาอีก
ก็ออกอีก
ก็แสดงว่ามันต้องอยู่ได้ประมาณแปดเดือน
โอ้โหมากกว่าสี่เดือนมากกว่าหกเดือน
ครับ ตอนนี้วันที่ยี่สิบแปดทับสี่ใช่ไหม
นี่ไงครับพี่เขามีการลงวันที่ไว้ด้วย
ทับหกสี่นะครับ
ครับพอมันเก่าเรื่อยๆมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็จะเป็นทำเป็น
เอาไปขายเป็นดินดินผสมดินกระสอบก็ได้อีก
ได้ แต่ที่จริงตรงนี้เรามาปั่นเสร็จแล้วไปตีก้อนเสร็จแล้วเราสามารถเอาไปเพาะเห็ดฟางกองไว้รดน้ำมันก็ขึ้นเป็นดอกเลย
เอาฟางถมอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ไม่ต้องเลยแค่รดน้ำให้เห็ดฟางออก แค่นั้นครับครับ
มันบ้าไปแล้วคุณผู้ชม
ครับ
จากเศษ
ก้อนเห็ดเก่า
เออที่ไม่ใช้แล้วเอามาเพาะเป็นเห็ดฟางได้อีก
แล้ว ก็เอาไปกองก็จะเกิดเห็ดฟางเป็นลูกเป็นลูกขึ้นมาอีกเก็บได้
โอ้
รสชาติก็ดีด้วยดีกว่าอ่า
เห็ดฟางที่ขึ้นตามธรรมชาติ
ถูกต้อง
โอ้โหมีมีมีจุดอื่นไหมพี่
ก็มีสองลงสามลงสี่ลงห้า
อยากดูเห็ดโคนอ่ะพี่
โคนตอนนี้มัน
ยังไม่ออกดอกครับ
อ่ายังไม่มีฟางข้าวนะครับผลิตออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ช่วงนี้ฟางข้าวยังไม่ออกก็ต้องต้องรองั้นก็ต้องใช้ฟางอัดแท่งเป็นอีกข้าวหนาวนิดนิดนึงผมจะเริ่มทำเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนทำยาก
อ๋อ อ๋อ ครับ คุณผู้ชมครับนอกจากพี่เขาจะเพาะเห็ด ที่เห็นนี่คือไก่ป่า แล้วมาไข่อยู่นี่ เขาไม่ได้เลี้ยงนะ พี่ไก่ป่านี่มายังไงนะครับ
คือ ธรรมชาติของเขาก็คือเราอยู่กับธรรมชาตินะครับ
ครับ
อ่าสิ่งแวดล้อมมันก็จะเอื้อกันนะครับ เพราะว่าเรามีไก่บ้านไก่ป่าเขาก็เขาก็หนีตายมาเนี่ยเหมือนกัน ก็เลี้ยงไว้แล้วก็ให้อาหารแล้วก็เป็นวัฏจักรของเราถ้าเราทำเกษตรแล้วเขาเรียกว่าลูกไร่เพิ่มมานะครับ
อ๋อ <laughs>
ไก่ป่ามันแข็งแรงมากนะครับภูมิต้านทานสูงมากก็คือ
ครับ
จะไม่ป่วย
อ๋อ
มันจะดีกว่า
นี่คือสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันนะทุกคนครับ
ครับ
ไก่ปกติเราต้องไปซื้อมาเลี้ยงนะนี่ไก่ป่ามาอยู่กับไก่บ้าน
ครับ ไก่ป่ามาอยู่
จนกลายไปเนี่ยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในในโรงเรือนแถวนี้ไปเลยทุกคนไก่ปกติภาษาอังกฤษคืออะไร chicken นะครับแล้วถ้าไก่ป่าล่ะภาษาอังกฤษจะคืออะไรเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับไก่ป่า
Jungle fowl.
ทุกคนดูนี่คือไก่ป่าครับภาษาอังกฤษ jungle fowl นะครับ
Jungle fowl.
อ่าถ้าผิดนี่ทุกคน คือวิถีชีวิตที่ผมใฝ่ฝันมากๆ โอเคคุณผู้ชมครับนี่เลยครับบรรยากาศรอบโรงเห็ดของฟาร์มเห็ดพี่โตโน่ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดหรือการทำเกษตรพอเพียงแบบนี้พี่เขาไม่ได้มีดีแค่โรงเพาะเห็ดนะยังทำแบบไร่นาสวนผสมที่อยู่ในนี้อีกในโรงเพาะเห็ดอีกโหสร้างรายได้อีกไม่รู้จบนะครับนอกจากจะได้รายได้จากการเพาะเห็ดอย่างเดียวแล้วใครที่เขาสนใจอยากจะติดต่อพี่โตโน่ทำยังไงบ้างครับ
ก็ทาง Facebook นะครับ ก็ฟาร์มเห็ดโตโน่หรืออนุวัฒน์สลีอ่อนนะครับแล้วก็ทางเบอร์โทรนะครับ
ครับ
ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สี่ห้าสองหนึ่งห้าสี่สี่ นะครับ ก็ ศูนย์หกสี่ เก้าสองห้าสามเก้าเจ็ดแปด ครับ
ครับ
สองเบอร์นะครับที่ใช้ติดต่อครับผม
โอเคหรือใครที่อยู่ใกล้ระแวกนี้เนาะจังหวัดน่านนะครับ มาหาพี่โตโน่ได้เลยที่เชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ
บ้านกลางตำบลพระธาตุอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านครับผม
ครับ วันนี้ผมขอบคุณพี่โตโน่มากๆครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับทีมงานสดจากสวนนะครับ
ครับ ครับ
และน้องแม็กซ์สดจากสวนนะครับ จากช่องแม็กกับตั้มนะครับ และน้องปังปังขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปล้วงลึกล้วงลับอาชีพอะไร และจะได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรเพิ่มเติมบ้างแล้วรอติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
What can you do? What can you do? I can teach boy, I can teach girl. Occupation, occupation. Occupation, occupation. มัตตีนาบอนมัตตีนาบอน Occupation, occupation. Occupation, occupation. มัตตีนาบอนมัตตีนาบอน